มากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอดี พี่ตีมาช่วยน้องนะคะ เดินระบบน้ำนะคะ แล้วก็บังเอิญนะคะ ได้เจอปัญหานะคะ ท่อเมนของท่อ PVC นะคะ ซึ่งจะต้องมีการจ่ายน้ำกระจายไปทุกจุดที่เราได้วางไว้นะคะ เกิดรั่วนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะพาเพื่อนๆน้องๆมาดูวิธีแก้ไขนะคะ ท่อน้ำประปานะคะ ที่เป็นท่อเมนเนี่ยรั่วเราจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะเผื่อน้องๆเพื่อนๆที่ทำเกษตรด้วยกันเนี่ยเจอปัญหาอยู่นะคะ จะได้นำไปปรับใช้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูท่อเมนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลัง จัดเตรียมหาอุปกรณ์อยู่นะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะขั้นตอนการแก้ไขนะคะ ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่อเมนที่แตกก่อนนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ ขนาดรูเล็กแค่ไหนนะคะ หรือว่าใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆมาดูนะคะ ท่อเมนนะคะ ที่เป็นท่อหลักนะคะที่จะต้องมีการ จ่ายน้ำนะคะ ไปทุกจุดทั่วสวนนะคะ ตรงนี้นะคะท่อที่รั่วน่ะจะอยู่ตรงใต้ นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะต้องตัด หรือว่าจะต้อง มีการซ่อมแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าตัดเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกท่อนรวมทั้งบอลวาล์วตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะ ต้องเปลี่ยนบอลวาล์วตัวใหม่นะคะ วิธีการซ่อมบำรุงนะคะ จะต้องทำอย่างไร ตอนนี้ก็คือหาอุปกรณ์นะคะ ซึ่งเป็นท่อเก่านะคะ จะต้องมีการ แก้ไขนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันค่ะว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ
ตัดอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ต้องตัดกลาง บังเอิญเจอต่อตรงพอดีเลย เราไม่ต้องซื้อ เป็นต่อตรงที่สำรองไว้อยู่แล้วเนาะ กาวมีอยู่ใช่ไหม
ต้องขุดดินตรงเนี้ยอีกเพราะว่าเราต้องยกสายยกท่อได้ มันจะได้ง่าย แบบคาบเกี่ยวอ่ะ
มันมีตรงนี้ด้วย
ใส่นี่ก่อน
แล้วก็เดี๋ยว
ค่อยๆดันมัน
แล้วช่วยดึงข้างหลังท่อ
ตบมันเข้าไป
เนี่ยตรงนี้ มันสำคัญ โอ้โหนี่ก็ขนาดนี้น่าจะได้อยู่นะ โอเค
ลองดูก่อน ไม่ได้เราก็ซื้อ
เนี่ยก็จะเคลียร์ดินให้มันออกไปที มันดังเปี้ยเลยนะ
ใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ค่ะก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ค่ะที่นี่พอดี ได้วางระบบ โซลาร์เซลล์ไว้นะคะได้ต่อท่อเมนมานะคะ สรุปก็คือเมื่อกี้ได้ทำการซ่อมท่อ PVC ตัวท่อเมนสำเร็จนะคะน้ำไหลปกติแล้วนะคะวันนี้แดดไม่แรงนะคะน้ำก็เลยไม่ได้ ออกมาเต็มมากเท่าไหร่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ